กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบอร์สมองสุบอน เมื่อนี้มาพบมาพอก็ส่องแม่คิงข้ามบ้านหน้าพี่น้อง สิลงไปเบิ่งทำแม่ลกก้ากับ ไห้อัน บ่าวสางคู่เพิ่น มาดำหน้าซอยพี่น้อง หรือว่ากาจ้างเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นมาแต่เมื่อวานแต่เฮาก็บ่ได้มีเวลาถ่าย อันอยู่ อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยอยู่ห้าน ปกตินะว่าเฮาน่ะลงมาดำหน้าแต่ว่า ตอนนี้นะบ่ได้ลงดำพี่น้อง แบบว่าบ่ค่อยสบายเป็นใด สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเอ้ย ย่างลายกับบ่ได้พี่น้องเฮานะขาบวม นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งทำเมลกกะกับ สิได้จักคนมาดำนาซอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝั่งผู้กาหน้าบ่าวอุดรพี่น้องบ่าวเคยลาวเพิ่นเคยเถา ยังบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นวะได้ยินแต่ว่าเพิ่นลงดำนา ยังบ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งเลยตั้งแต่มื้อนั้น เดี๋ยวว่างๆสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส้มเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง กำลังลกกะพี่น้อง
ยายลกกะให้พี่น้อง
ลกกะผู้เดียวพี่น้อง
<laughs>
ทิ้งข้ามกับลกน้ำบ่ได้ ลกผู้เดียวอืม
เป็นตุ่ม
ทิ้งข้ามกับลงเกลืองน้ำขี้ต้มบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มเป็นต่อ
ค่ะเหรอ
แม่ทิ้งข้ามเห็ดบ่ได้ เห็ดผัดอัน เส้นเลือดขอด บางพี่น้องเลือดแตกเลือดแตนเลือดไหลปันเลือดข้วยเลือดงัว
เออ
เลยบ่ได้ให้เพิ่นเห็ด
เฮาน่ะบ่ได้ลงพี่น้องให้ทำแม่ลง
อืม ก็เลยเนี่ยลงเห็ดเอง
อยู่ค่ายเครื่อง
อยู่ใต้เครื่อง
ตอนนี้ให้พี่ข้ามเผาห้านให้พี่น้อง
เห็ดบ่ได้
ได้อัน
จะเลือดขอด ลงไปแช่น้ำแล้วมันบาง มันบางแล้วก็เลือดออกพี่น้องเอ้ยไหลเลยไหลเหลือดไปเลือดงัวเลือดข้วย
ไปหาหมอขาก็ยังบวมอยู่พี่น้อง
ขาก็ยังบวมอยู่ ถ้าไผมียาดีอันเส้นเลือดขอดกะ ขออันกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่มีดอก แบบว่าเพิ่น จักเป็นจังไดนะพี่น้องไปหาหมอมื้อน่ะเพิ่นว่าโอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้
ไปขาบวมเส้นเลือดขอด แส่น้ำผัด มันบาง มันบางผัดมันแตกเลือดยังมาไหล ปัดปาดคอไก่สัตว์ดีดี เนี่ยเป็นโอเป็นจอกพี่น้องเอ้ย แนมเห็นไก่ ก็เลยบ่ให้เพิ่นลงเฮ็ด อยู่เพื่อนขายเครื่อง
ผู้ขี้ข้ามมานำเลยลูกค้ามาบ่จ้ะพี่น้อง
สงบกับบริญญาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โอกาสสบายอยู่
ล่าใส่ล่าใส่เนาะ
ละใส่ละใส่
ฮาลกมันน่ะก็บ่าวโค้งยังได้เกือบร้อยพี่น้องคราวเดียว
ละก็งามอยู่กับลกก็ง่ายอยู่นะ
แม่น จ้างคนมาซอยกะบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีคนงานช่วงนี้ไผกระดำหน้าไผหน้ามันเนาะ ได้สองคนตาเปียก ได้สองคนอ้ายกับน้องเพิ่น เมื่อวานนี้ เพิ่นดำก็ได้บักลายนี่พี่น้องสองคนดำหน้าไว้ไว้ จ้างคนมาสอดบ่าวคงกับทอแม่ พาพี่น้องเลาะทงหน้ามือ ไผกา ดำไห่ไผหน้ามันเนาะ โอ้เพิ่นดำหน้าไว้เลย มื้ออื่นบ่มาบ่หาม
อืมดำหน้าเขาเองเนี่ย
มื้ออื่นดำหน้าตัวเองบ่ บ่มาซอยเอื้อยอีกมื้อหนึ่ง <laughs> สองพี่น้องเพิ่นดำหน้าบ้านได้เกือบสิบไห้ ใส่จุ้มจุ้ม โอ้ ดำหน้าตัวเองเฮิงบ่สิแล้วนี่
อืมแต่มันเติบเลย
จักมื้อ
ผิดว่าผิดว่าน้าเนี่ย
ประมาณทิศพอเออ ก็ได้บ่ ก็ได้ว่าดำไปดำแล้วแล้วมาซอยเอื้อเด้อ
อืมเอาแล้วนะ
คันเอื้อยังบ่แล้ว ดำแล้วเบิดบ่
หน้าครับบ่
อ่ะ
ค่อยค่อยดำดูเลยแข็ง
มันแข็งบ่
งานเอาแล้วนะเอาเนี่ย แข็งแข็งเป็นดินทราย
โอ้ดำมือดำมือข้างซ้ายเนาะ
อืมใช่ใช่ ตามเคยเลย
จ้าโห อยากได้แบบนี้จักสิบคนเนาะ
เออเขาก็ว่าอยู่
อยากได้แบบสามโตจุบจุบ
ต้องเข้านี่บ่
อ่า
โอ้แม่นอยู่
คือสิแล้วไว้เอาว่ะ อันนั้นน้องสาว น้องสาวเพิ่นก็ไหวอยู่ ย่ามัน ย่ามันน่ะไปเฮียนอยู่ในเมืองบ่ได้พี่น้อง ไปเป็นครูเลย ไปเฮียนครู ลูกสาวนาย่ามปิดช่วงนี้ปิดเทอมบ่ฮะ
แม่นเพิ่ม
ปิดเทอมแล้วมาดำนาบ่
อ่าเพิ่มกัน
เดือนไหนเปิดนะ เดือนเก้าเปิดโรงเรียนพี่น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปเฮียนสร้างครูจักปีจะไปเฮียนนะ สี่ปี ไปเฮียนแต่ว่า พ่อแม่นะบ่ค่อยได้ส่งหรอกพี่น้อง ทำงานไปเองแล้วก็ส่งตัวเองเฮียนบ่
แม่นแล้ว งานนำเอาน้ำผมมีน้ำ
ส่วนหลายก็แบบว่าบ่ได้ค่อยเอา พ่อแม่ก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่
ส่วนหลายก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำให้หมู่ ที่เพิ่นมีเงินบ่ แล้วก็กินน้ำเพิ่นบ่ค่ะ อ่า
สบายกัน
ชีวิตเพิ่นก็ นี่แหละเขาว่าคนเก่ง เรียนไปนำ อ่า ทำงานไปนำ มีหมู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้หมู่เธอว่า คนที่แบบว่า คนคนที่เพิ่นมีเงินเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดกินก็ หมอก็ไปเฮ็ดกินแล้วก็ได้กินนำหมู่ เรียนได้จักปีแล้วอีกจักปีสิจบครูนี่
เรียนได้สามปี ปีหน้าจบแหละ
พี่น่าจบบ่ มาสอนแถวบ้านเฮาบ่
แม่นแม่นนะ
ครูยังหามทั่วไปบ่
โอ้พันดาว
ภาษาลาวบ่ อ๋อเรียนภาษาลาว หมอน่ะได้สะ โลบี้น่ะ
ที่เยี่ยมชลประทาน
อ๋อ
เวียงจันทน์
บ่าวคู่ มาดำหน้าให้พี่น้องบ่าวสร้างคู่ สร้างคู่เลยเนาะบ้านเฮาห้องเนาะ
สางคู่
สร้างคู่ จ้างบ่าวสร้างคู่มาดำหน้าพี่น้องเอ้ยหมด ตั้งหาเพิ่นเลยเลย อืม แล้วดำหน้านี่ขึ้นเมื่อบ่
ยอมมากอะ ต้องหาหัวเดินเก่าที่ไหน
โอ้ต้องถาเด็ดเก้าพวก
แม่เปิดเทอมเดินเก่า
ดำหน้าไว้หน้าหน้าก็งามผมเดียวพี่น้องหน้าหน้าบักใหญ่ เอาพี่น้องเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี